สวัสดีค่ะ มาพบกับเฟิร์นกันนะคะ ในรายการ Pink Fairy Creation ค่ะ นี่นะคะเฟิร์นมารีวิว นี่ค่ะ ไข่ดาวยืดนะคะ เราไปแกะกันเลยค่ะ เขาบอกว่าไข่ดาวอันนี้จะยืดได้ด้วย นี่นะคะไข่ดาวยืดของเรา <laughs> เนื้อมันเหมือนสลามเลยนะคะเนี่ย มาดูกันค่ะว่ามันจะยืดจริงหรือเปล่า โอ้ ไข่ดาวรูปร่างประหลาด เนื้อมันหนึบหนึบหนับหนับนะคะเนี่ย นี่นะคะก็ยืดมากๆมันก็ยืดเลยค่ะแต่อันนี้เป็นไข่ดาวยืดแทนนะคะนี่ ยืดมากๆแล้วว่ามันขาดนะคะ มันหนึบหนึบนะเนี่ยหนึบมาก ติดมือเลยเนี่ย แล้วก็หลุด <laughs> และของชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้ค่ะ เป็นของเล่นอะไรสักอย่างนะคะที่เฟิร์นก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันค่ะ <laughs> แต่เฟิร์นรู้วิธีเล่นนะคะคือการบีบอย่างนี้เลยค่ะนี่ มันก็ออกมาเหมือนไข่กุ้งยักษ์ <laughs> เพราะมันเป็นสีส้มนะคะ นี่ มันก็บีบ นี่นะคะ ใช้แรงเยอะเนี่ย ชิ้นสุดท้ายนะคะก็จะเป็นอันนี้ค่ะ เป็นเหมือนสกุชชี่นะคะ นี่ แต่มันไม่ใช่ไข่ปลาแบนหรือฟักทองปลาแบนนะคะเพราะว่ามันปลาแล้วมัน <laughs> มันไม่แบนนะคะเป็นรูปฟักทองค่ะนี่ เนื้อมันเหมือนไข่ปลาแบนนะคะ แต่ว่าแน่นกว่า ก็บีบได้ดิ <laughs> ออกมาเป็นขุ่นๆเลยค่ะ นี่นะคะ มันก็เป็นสกุชี่เหมือนสกุชี่นะคะ ฟักทองค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่ไข่ปลาแบนนะคะ อย่างนี้ค่ะ เพราะว่ามันปลาแล้วมันไม่ยอมแบนอ่ะ <laughs> มันไม่แบนนะคะ มันคือลูกฟักทองค่ะ นี่ แต่เนื้อมันเหมือนไข่ปลาแบนที่เนื้อแน่นขึ้นมาหน่อยนะคะ แล้วก็บีบได้นี่ แต่ออกมาเป็นสีขุ่นนะคะ ไม่สีใส <laughs> อืม โอ้ยืดได้ <laughs> ยืดได้นิดนึง นี่นะคะ หยำโอ้ สีเดียวกันเลย สำหรับวันนี้นะคะเฟิร์นต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย